รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วิชาดนตรีสากลชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี โน้ตดนตรีสากลเป็นสัญลักษณ์แทนความสั้นยาวของเสียงหรือเรียกว่าจังหวะ ประกอบด้วยโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น มีอัตราจังหวะแตกต่างกัน การกำหนดค่าความสั้นยาวของเสียง นอกจากระดับเสียงแล้ว เราต้องกำหนดความสั้นยาวของเสียงโดยการใช้สัญลักษณ์ทางดนตรี ความสั้นยาวของเสียง เรียกว่าอัตราจังหวะ เราไปเรียนส่วนประกอบของตัวโน้ตอัตราจังหวะของตัวโน้ตกันนะครับ
กันก่อนนะครับ กว่าจะเป็นตัวโน้ตได้หนึ่งตัวนั้นก็จะต้องประกอบไปด้วยส่วนต่างๆมารวมกัน ในตัวโน้ตบางประเภทอาจจะมีแค่ส่วนประกอบเดียว และบางประเภทก็อาจจะมีหลายส่วนประกอบ ที่ประกอบกันขึ้นมาจนเป็นตัวโน้ตหนึ่งตัวนะครับ โดยนี่จะเป็นตัวโน้ต3ประเภทแรก ซึ่งประกอบไปด้วยโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว และก็โน้ตตัวดำซึ่งในแต่ละประเภทจะมีหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งส่วนแรกที่เราจะมาดูกันก็คือส่วนประกอบที่มีชื่อว่าหัวโน้ตหรือ head โดยหัวโน้ตจะมีลักษณะเป็นหัวกลมๆ สามารถสังเกตได้ง่ายที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นส่วนประกอบที่เป็นเส้นตรง ต่อมาจากหัวโน้ตนั่นก็คือส่วนที่เรียกว่าหางโน้ตหรือสเต็มนะครับ ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วก็จะทำให้เราสามารถแยกประเภทของตัวโน้ตได้อย่างง่ายดายเลยครับ โดยโน้ตตัวแรกที่มีแต่หัว เราจะเรียกว่าโน้ตตัวกลม ส่วนโน้ตตัวถัดไปที่มีหัวสีขาวและมีหางนั้น เราจะเรียกว่าโน้ตตัวขาว และโน้ตตัวที่3ที่มีหัวสีดำและมีหางนั้นเราจะเรียกว่าโน้ตตัวดำ และต่อไป เป็นตัวโน้ตที่มีส่วนประกอบเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือโน้ตเขบ็ต1ชั้นและโน้ตเขบ็ต2ชั้นครับ โดยในตัวโน้ตเขบ็ต1ชั้นและ2ชั้น นอกจากจะมีหัวและหางโน้ตแล้ว ก็ยังมีส่วนประกอบที่ดูคล้ายธงต่อมาจากส่วนของหางโน้ตนะครับ ซึ่งเราจะเรียกส่วนนั้นว่าเขบ็ตหรือแฟลกนะครับ ถ้าโน้ตเขบ็ตมีส่วนของเขบ็ตแค่เส้นเดียวเราจะเรียกโน้ตตัวนั้นว่าโน้ตเขบ็ต1ชั้นแต่ถ้า โน้ตเขบ็ตมีส่วนของเขบ็ต2เส้นเราจะเรียกโน้ตตัวนั้นว่าโน้ตเขบ็ต2ชั้นนะครับ และนี่ก็คือตัวโน้ตที่เกิดขึ้นมาจากส่วนประกอบต่างๆนะครับและตัวโน้ตเหล่านี้ก็ยังสามารถเขียนแบบกลับหัวได้ด้วย แต่ผมจะยังไม่อธิบายในวิดีโอนี้นะครับ ต่อ อัตราจังหวะก็เปรียบเสมือนริทึมของตัวโน้ตประเภทนั้นๆอัตราจังหวะของตัวโน้ตประเภทแรกที่ผมจะนำมาให้ดูก็คือโน้ตตัวกลม โดยโน้ตตัวกลมจะมีอัตราจังหวะเท่ากับ4จังหวะ ซึ่งก็หมายถึงว่า โน้ตตัวกลมนี้ มีจังหวะทำนองหรือริทึมเท่ากับ4จังหวะนั่นเองครับ ส่วนในการปฏิบัตินะครับก็ให้เพื่อนๆเปล่งเสียงของเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องตั้งแต่จังหวะที่1แล้วให้ค้างไว้จนจบที่ท้ายจังหวะที่4นะครับ โดยผมจะให้ตัวอย่างมาเป็นตัวโน้ตตัวกลม2ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีอัตราจังหวะอยู่ตัวละ4จังหวะ ทีนี้ผมจะนับจังหวะเคาะหรือบีทนำมาก่อน4จังหวะนะครับ แล้วจะเริ่มเล่นเสียงเปียโนในจังหวะถัดไปโดยผมจะเล่นเสียงเปียโนแทนริทึมของโน้ตตัวกลมทั้ง2ตัวนะครับ เอาเริ่ม 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โน้ตตัวขาว โน้ตตัวขาวจะมีอัตราจังหวะอยู่2จังหวะ ผมจะให้ตัวอย่างเป็นโน้ตตัวขาวมา4ตัวนะครับโดยในการปฏิบัตินั้น ให้เราเปล่งเสียงแทนริทึมของโน้ตตัวขาวให้ครบตัวละ2จังหวะ แบบนี้นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ต่อไปเราจะไปดูโน้ตตัวดำกันต่อนะครับ โน้ตตัวดำจะมีอัตราจังหวะอยู่ 1 จังหวะ ผมจะให้ตัวอย่างเป็นโน้ตตัวดำมา 8 ตัวนะครับ โดยในการปฏิบัตินั้นให้เราเปล่งเสียงแทนโน้ตตัวดำให้ครบตัวละ 1 จังหวะ แบบนี้นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
บรรทัด5เส้น staff เกิดจากเส้นตรง5เส้น ขีดซ้อนกันในแนวดิ่ง จะบอกให้เราทราบถึงระดับเสียงของดนตรี หรือตัวโน้ตนั้นว่าเป็นเสียงอะไร โดยที่แต่ละเส้นและช่องระหว่างเส้นทั้ง5จะมีค่าเสียงที่แตกต่างกัน จากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง ถ้าไล่จากเส้นล่างไปหาเส้นบนบรรทัด5เส้น จะถูกกำหนดค่าของเสียงด้วยกุญแจประจำหลัก Key Signature เป็นกุญแจซอน Treble Curve หรือ G Curve ซึ่งกำหนดให้เส้นที่2ของบรรทัด5เส้น จากเส้นล่างมีค่าเป็นเสียงซอน บรรทัด5เส้นที่ถูกกำหนดค่าเสียงด้วยกุญแจประจำหลักเป็นกุญแจซอน โน้ตที่คาบเส้นที่2จะมีเสียงซอน โน้ตที่บันทึกบนบรรทัด5เส้นมี2ลักษณะคือ โน้ตคาบเส้น on a line ได้แก่โน้ตมี ซอน ที เร ฟา โน้ตในช่อง in a space ได้แก่โน้ต ฟา ลา โด มี โน้ตที่มีระดับเสียงต่ำกว่าบรรทัด5เส้น และโน้ตที่มีระดับเสียงสูงกว่าบรรทัด5เส้น จะเขียนเส้นขนานเล็กๆที่ด้านบนและด้านล่างของบรรทัด5เส้น ซึ่งเส้นดังกล่าวนี้เราเรียกว่าเส้นน้อย Bigger Line กุญแจประจำหลัก กุญแจประจำหลักคือเครื่องหมายที่จะบอกให้เราทราบว่าตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัด5เส้น มีชื่ออะไรบ้าง โดยยึดหัวกุญแจเป็นหลัก กุญแจซอน การเขียนกุญแจซอล การเขียนกุญแจซอลจะเริ่มจากหัวกุญแจ ลงคาบเส้นที่2ของบรรทัด5เส้น จะเรียกตัวโน้ตทุกตัวที่บันทึกลง บนเส้นที่2ว่า โน้ตตัวซอล ตามกุญแจประจำหลักซอลด้วย นักเรียนคงเข้าใจลักษณะของตัวโน้ตและอัตราจังหวะของตัวโน้ตแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการเขียน กุญแจประจำหลักคือกุญแจซอล เราจะเริ่มเขียนตั้งแต่ หัวกุญแจเส้นที่2เขียนและตัดกันที่เส้น4นะครับขอให้นักเรียน ไปทบทวนและฝึกการเขียนกุญแจซอลนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมาเรียนกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ